สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าธาตุไฟฟ้าในเกมนี้มันกากหรือว่ามันไม่ดี ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Line Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก UID และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน QR Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน Line รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครธาตุไฟฟ้าในเกมนี้ไม่ได้กากครับ แต่ว่ามันอยู่ที่หลาย ๆ ปัจจัยที่เอามารวมกันแล้วมันทำให้ธาตุไฟฟ้านั้นดูแย่นั่นเองครับ เรามาเริ่มกันจากหัวข้อแรกกันเลยดีกว่า หัวข้อแรกในการทำให้ธาตุไฟฟ้าดูกากนั่นก็คือการสั่นพ้องของธาตุครับ สั่นพ้องธาตุในเกมนี้นะครับก็คือการที่เราหยิบตัวละครธาตุเดียวกันมา 2 ตัวอยู่ในทีมเดียวกันนั่นเองครับ เราก็จะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมมาอย่างเช่น การสั่นพ้องไฟเนี่ยเราก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มมา 25%ครับหรือว่าจะเป็นการสั่นพ้องน้ำแข็งที่เราจะได้อัตราคีมา 15%นั่นเอง แต่ว่าธาตุไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่เราได้ขึ้นมาก็แค่ อนุธาตุเม็ดไฟฟ้า 1 เม็ดนะทุกๆ5วินาทีครับซึ่งมันน้อยมากๆก็คือ มันแทบจะไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับแล้วแถมอีกอย่างเนี่ยคือสิ่งที่มันได้อนุธาตุมาเนี่ยมันเป็นอนุธาตุเม็ดสายฟ้าครับหมายความว่ามันจะแจกให้กับตัวอื่นเนี่ยได้น้อยกว่าธาตุไฟฟ้านั่นเอง ก็คือในขณะที่ การสั่นพ้องของธาตุอื่นๆเนี่ยเราจะได้ทั้งทีมครับหมายถึงว่ามันจะมีประโยชน์ให้กับทั้งทีมอย่างเช่นธาตุลมลด cooldown 5%มันก็ลดทั้งทีมแบบเท่าๆกันนั่นเองครับหรือว่าจะเป็นการสั่นพ้องธาตุน้ำที่เพิ่มโบนัสรักษาก็ใช่ครับมันเพิ่มแค่ตัว heal แต่ว่ามันเพิ่มมาเยอะถูกไหมครับซึ่ง มันก็ดีกว่าไฟฟ้าที่ได้อนุธาตุมาแค่เม็ดเดียวทุกๆ5นาที แล้วคุณยังต้องทำปฏิกิริยาธาตุอีก เพื่อที่ให้มัน drop อนุธาตุไฟฟ้าแค่เม็ดเดียวนะคุณแค่เม็ดเดียวจริงๆ การสั่นพ้องไฟฟ้าเลยเป็นจุดแรกที่ผมมองว่าหลายๆคนต้องการที่จะเปลี่ยนให้มันดีกว่านี้ อาจจะเป็น drop อนุธาตุที่มันเป็นอนุธาตุขาวก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอนุธาตุไฟฟ้า อาจจะเป็น ไออนุธาตุเม็ดรุ้งอ่ะที่มันได้เยอะๆนั่นแหละครับผมว่าคิดว่าไออนุธาตุแบบนั้นน่ะน่าจะดีกว่าครับอย่างที่2ครับการทำปฏิกิริยาธาตุนั่นเอง ในเกมนี้จะมีการทำปฏิกิริยาธาตุที่ทุกคนมองว่ามันโกงอยู่2อย่างนั่นก็คือการละลายกับระเหยครับ เพราะว่าไอ้2อันนี้เนี่ยมันจะสร้าง damage เป็นคูณ 1.5 และคูณ 2 ของ damage เริ่มต้นนั่นเอง หรือว่าก็คือมันแรงขึ้น 2 เท่านั่นแหละนะครับในขณะที่ปฏิกิริยาธาตุของธาตุไฟฟ้าก็คือการ overload นำไฟฟ้าและชาร์จไฟฟ้าครับซึ่งทั้ง3อันเนี่ยสร้าง damage เพียงเล็กน้อยครับแต่ว่าไอ้ที่แรงกว่าชาวบ้านในบรรดา3อันนี้ก็คือ overload ครับ ซึ่งไอ overload เนี่ยมันจะเก่งแค่กับต้นเกมครับในช่วง late game เนี่ย overload จะแรงไม่เท่ากับพวกละลายและระเหยนั่นเอง นี่เลยเป็นอีกจุดที่ทำให้ธาตุไฟฟ้านั้นดูแย่นั่นเองครับ อย่างที่3ครับ Keqing ถึงแม้ว่านางจะเป็น waifu ของผมก็ตามครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า Keqing จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ธาตุไฟฟ้าดูแย่นั่นเอง ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องย้อนกลับไปดูในสมัยแรกๆที่เกมเปิดกันครับอย่าเป็นสมัยที่ตัวละครธาตุไฟฟ้านั้นยังมีไม่มากก็เท่าที่ผมจำได้ก็มีแค่ลิซ่าเลเซอร์ Keqing แล้วก็ฟิตนะซึ่ง Keqing ครับเป็นตัวละคร 5 ดาวเพียงตัวเดียวในตอนนั้นที่เป็นสาย DPS ซะด้วย ผู้เล่นจำนวนมากจึงคาดหวังกับ damage ของนางครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนางมีตัวของเปอร์เซ็นต์ damage ที่น้อยกว่าตัว support ซะด้วยซ้ำครับ และถ้าคุณจะเถียงที่ Keqing ต้องมีเปอร์เซ็นต์ damage น้อยเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยทำ damage ถี่ผมจะบอกให้ครับว่าในสมัยนั้นก็ยังมีนายน้อยแล้วก็เซียงหลิงครับซึ่งทำ damage ได้มากกว่าตัวของ Keqing ถามว่าทำไมผมถึงเอามาเปรียบเทียบได้ เพราะว่าในตัวของเซียงหลิงและซิงชิวนั้นอยู่ใน patch เดียวกันกับของ Keqing นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับหลังๆมานี้ตัวละครธาตุไฟฟ้าตัวใหม่ๆก็เหมือนจะถูกทำให้ damage แรงขึ้นครับ ยกตัวอย่างแม้แต่ support อย่างซาร่าก็มี damage ที่รุนแรงจาก ulti ของเธอนั่นเองครับ หรือจะเป็น Raiden กับ Yae ที่กลุ่มดาวโกงมากๆเพื่อที่จะทำให้ธาตุไฟฟ้านั้นดูน่าเล่นมากขึ้นนั่นเองครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บายจ้า